เฮ้ยทุกคนสวัสดี วันนี้จะมาเรียนกัน เฮ้ยเย้เย้เรียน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  ทุกคนนี่วาดภาพ หรือเปล่าวะ วาดภาพรูปนี้ใครวาดสวยสุดใครจะได้ไหม เกรดเอ ไม่อีก็เอสอะ เร็วเร็วเร็วพวกเราทำกันเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เฮ้ยพวกเราทำกัน ไปเก็บ อ่ะเอามาให้ดูกันทีละคนเห็นน้องแมนก่อนเลยเอ้ยไม่ได้ดีกว่า นั่นตัวสูงใครกันดีกว่า เอาทุกคนเร็วมา เอ้ยเราเอง เราพวกกันเฮ้ย เอ๊ะกากากาก ไม่ได้เรื่องเลย เห็นน้องแมนมา โอเคโอเคค่ะเอออีกากากาอีตัวแล้วอีตัวกากากาไม่ได้เรื่อง มึงตาย มึงต้องตายแก เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยเจ้านี่ ซอมบี้เองในเรื่องแน่ๆดู นี่คุย เฮ้ยจับมือ ไม่ได้เรื่องเลย เปลี่ยนเสียงด้วยเปลี่ยนเสียงด้วย อืมแมงมุมมาแมงมุมมาแล้วค่ะ นี่แมงมุมจับตั๊กแตน ตบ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 แปะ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 อืมไม่ได้เรื่องเหมือนกัน ไม้ต้น นี่สเกลิตันมา เฮ้เข้ามานะคะแอะตาย ไม่ได้เรื่องอีกแล้ว คำคนอื่นฮ่าฮ่าฮ่ามึง อืมข้าเอง อืม นี่ เออ ไม่ได้เรื่องเลยปวดหัวทางหาก อืมมานะคะ เฮ้ แบบ เออดีดีเยี่ยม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 เจ้านี่เยี่ยมต่อไปแปะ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  อืมไปเอง creeper น้อยมาแล้วครับผมชื่อ creeper เอ๊ะ เก่งทำไมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อี นี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ได้เรื่องเลย ไปละไปละ นี่ละ creeper ต่อจากคนไม่ได้เรื่องเลยพวกเจ้า อืม เออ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 ปัวปัว โอ้ เกิดเป็นโกโก้คัน อืมอืมอืม อ่าอย่าลืมติดตามคลิปใหม่นะครับ รายการเชฟซูเปอร์ไทยแลนด์นะครับ อย่าลืมตามติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย